ยึดได้แล้ว ทัพภาคหนึ่งบุกตะลุยส่งยานเกราะสไตรเกอร์ แปดคูณแปด ถล่มกระทืบเขมร บุกตีแตกควบคุมพื้นที่บริเวณด่านบึงตะกวน พร้อมปักธงชาติไทยวางลวดหนามทันที ขณะที่เขมรกำลังหนีกระเจิงหลังโดนไทยยิงทำลายเสาส่งสัญญาณเขมร กลางเขาพระวิหารกระจุยทั้งบาง โดยก็โหดเดียบดานไม่แพ้กันในฝั่งตะวันออกจังหวัดสระแก้วนะครับ ที่ตอนนี้กองทัพภาคที่หนึ่งกำลังจัดหนักใส่เขมรแบบรัวๆไม่มีพักหลังล่าสุดด้านกองทัพภาคที่หนึ่งได้ส่งข่าวดีให้ชาวไทยกันอีกครั้งแล้ว ว่าสามารถตีแตกด่านบึงตะกวน ส่งยานเกราะสไตรเกอร์บุกบีเขมรพ่ายทันที โดยด้านทัพภาคหนึ่งได้รายงานว่าสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนจังหวัดสระแก้ววันนี้ที่ สิบ ธันวาคม หกแปด ห้วงเวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.เขมรได้เปิดสามแนวรบหลักบ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาซึ่งควบคุมพื้นที่ได้แล้วแต่ยังมีการปะทะเป็นระยะด้วยปืนคอ และต่อมาคือบ้านหนองย่าแก้วอำเภอโคกสูงที่สามารถควบคุมพื้นที่ได้แล้วแต่ยังมีการปะทะเป็นระยะด้วยปืนคอฝ่ายเขมรยังระดมยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตกลงหมู่บ้านส่วนบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงนั้นก็ยังมีการปะทะเป็นระยะด้วยปืนคอโดยรวมยังไม่มีรายงานการสูญเสียและกองทัพภาคที่หนึ่งยืนหยัดรักษาและทวงคืนอธิปไตยของไทย และต่อมาครับห้วงเวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น.เปิดห้าแนวรบหลักดังนี้บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยามีการผัดทะเป็นระยะด้วยปอและคอแต่ก็ยังควบคุมพื้นที่อยู่ระหว่างเสริมความมั่นคงและสาปาที่มั่นตั้งรับ บ้านหนองย่าแก้วอำเภอโคกสูงยังมีการปะทะเป็นระยะด้วยปอและคอควบคุมพื้นที่สาปนาที่มั่นตั้งรับ บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงมีการปะทะเป็นระยะด้วยปืนใหญ่และปืนคอบ้านคลองลึกอำเภออรัญประเทศนั้นก็ยังเฝ้าระวังมีการปะทะเล็กน้อยเพราะกลัวไทยถล่มคาสิโน ส่วนอำเภอคลองหาดพบรถสายพานฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่สามคันฝ่ายไทยใช้อาวุธปืนใหญ่ยิงสกัดแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับต่อกับการสู้รบครั้งนี้ของทัพภาคที่หนึ่งเองมาล่าสุดครับก็ดูเหมือนว่าฝ่ายไทยกำลังได้เปรียบและสามารถยึดได้อีกแล้วหลังล่าสุดมีรายงานว่าด่วนฐานอาหารพร้อมยานเกราะสไตรเกอร์ แปดคูณแปด กองทัพภาคที่หนึ่งเข้ายึดคืนพื้นที่บริเวณด่านบึงตะกวนตรงข้ามจุดผ่อนปรนทางการค้าบ้านตาพระยาจังหวัดสระแก้วพร้อมปักธงชาติไทยและติดตั้งรั้วลวดหนามหวยเพลิงเพื่อกำหนดเขตป้องกัน โดยด้านเพจดังไทยเบอร์มาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะได้ระบุเพิ่มเติมว่าทหารอาหารพร้อมยานเกราะของทพหนึ่งเข้ายึดพื้นที่บริเวณด่านบึงตะกวนตรงข้ามด่านตาพระยามีการวางลวดหนามกำหนดเขตเพื่อระวังป้องกันและน่าจะนำธงชาติไทยไปปักไว้ครับจุดนี้อยู่เลยอาคารด่านศุลกากรบึงตะกวนของเขมรที่สร้างขึ้นมาใหม่มานิดเดียว จุดนี้ผมไม่ขอทำภาพแผนที่ประกอบนะครับเป็นกำลังใจให้ทหารนะครับไม่ต้องดราม่านะครับภาพนี้เขมรแชร์กันไปไหนต่อไหนแล้วผมเอาภาพมาจากฝั่งเขมรฝั่งไทยแชร์กันไหมผมไม่ทราบ พร้อมกับโพสต์คลิปทหารราบยานเกราะข้ามอาคารด่านตัวตรงตาพญา มุ่งหน้าเข้ายึดพื้นที่บริเวณบึงตะกวนของกัมพูชา สิ่งที่ผมอยากบอกทั้งทหารไทยและคนไทยว่าคลิปนี้ผมเห็นเขมรปล่อยมาประมาณเกือบสองชั่วโมงแล้ว แต่คนไทยเองยังไม่เห็นโพสต์เท่าไหร่เลย กำลังจะบอกว่าไอ้ที่ทหารเราแชร์แชร์กันในกลุ่มเฉพาะ มันมีเขมรเข้ามาเกาะดูดข้อมูลบ้างไหมครับ เพราะคลิปไม่ได้มีแต่คลิปนี้ ผมเอามาจากฝั่งเขมร มีอีกเยอะ ก็งงว่าทำไมหลายครั้งคลิปมันแพร่ไปที่เขมรก่อนที่จะเห็นในโซเชียลไทยด้วยซ้ำ ระวังพวกเขมรมาเกาะหาข้อมูลนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ความเดือดก็ยังไม่จบเท่านี้ หลังมาที่กองทัพภาคที่สองเองก็ดุเดือดและฝ่ายไทยก็ได้เปรียบเช่นกัน โดยเฉพาะล่าสุดครับมีรายงานว่าเสาทาวเวอร์เครนบนปราสาทเขาพระวิหารของกัมพูชาได้พังทลายลงแล้ว จากการสู้รบดุเดือดหลังกัมพูชาใช้พื้นที่ของตัวปราสาทนั้นเป็นสถานที่ปฏิบัติการทางการเมือง ซึ่งก็คาดว่าเป็นเสาส่งสัญญาณหลักที่เขมรใช้ติดต่อและบังคับระยะไกลต่างๆ โดยเฉพาะโดรนผลิตชีวิตของเขมรที่แห่กันบินว่อนทั่ว ซึ่งก็สอดคล้องกับล่าสุดได้เผยว่าเมื่อครู่ที่ผ่านมา เจ้าที่ทหารไทยพบโดรนต้องสงสัยของฝ่ายข้าศึก พุ่งเข้ามาใกล้ฐานด้วยความเร็วสูง ก่อนจะไปติดกับดักตาข่ายดักโดรน และร่วงลงโดยไม่เกิดการระเบิด โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ พร้อมทั้งสามารถตรวจยึดซากโดรนไว้เพื่อเก็บข้อมูล วิเคราะห์เส้นทางบินและรูปแบบการโจมตีที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต หลังจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเก็บข้อมูลทางเทคนิค และภาพหลักฐานเรียบร้อยแล้ว ปัจจุบันทางหน่วยได้ทำการยิงทำลายโดรนลำดังกล่าวทิ้ง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายหรือถูกนำกลับไปใช้ซ้ำในทางที่เป็นภัยต่อความมั่นคง
โดนกลางเลย กลางเลย เอ็นแล้วเอ็นแล้ว
แหมกลางเขียน หมุน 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 ตกตกตก เอ้ยหักแล้วหักแล้วหักแล้ว หักหัก ลง หัก เรียบร้อย ลงไหม ยังยังยังเออ ลงมา
เยี่ยมเว้ย
ไป
ไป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 
ยิงยิงเดินซ้ายซ้ายแล้วขึ้นอีกขึ้นอีก ยิง กระสุนใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวไป อ่าพี่แบงค์เอาเริ่ม สวย เร็ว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 เวลา เอาพี่แบงค์ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ยิงยิงเดินซ้ายซ้ายแล้วขึ้นอีกขึ้นอีก ยิง
โดนโดนโดนครับโดนโดนคันที่สาม
เฮ้ยมันถอย
ขยับขยับขยับ
ของเราไม่ใช่ของเราเราปืนใหญ่ลงเมื่อกี้นี่
สองเจอกลุ่มควันเลยครับข้างหน้าเปลี่ยนหกสองนี่สองสอง
ลงนะครับพี่ ไปครับ
มันลงมันลงข้างหน้า
เจอเจอ
หนึ่งสองหนึ่งสอง
ผลไกลตรวจเป็นลงเป้าหมายเปลี่ยน
ลงเป้าหมายทราบแล้ว
โดนโดนโดนซ้ำได้ไหม กำลังถอยน่าจะไม่ไม่เต็มอ่ะ
อีกสักชุดได้ครับ
จัดมาครับสองนัดสุดท้าย
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยที่เดิม
โดนคันที่สาม
ปรับปรับอะไรเพิ่มไหมครับ
ไม่ปรับครับไม่ปรับครับ
ไม่ปรับทราบ
ถ่ายคลิปไว้ไหมถ่ายแล้วครับ
ครับ มัน แนวทางปีกซ้ายครับ ครับ อันนี้ครับจ้าครับ อะไรครับ มีใครใช่ให้